โอนิอินเตอร์เทรดคือบริษัทที่เปิดร่วมกันระหว่างคุณโอ วิศวกรหนุ่ม และคุณนิสาวนักบริหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มต้นจากพนักงานเพียงสองคน ในการขายสินค้า Cutting Tool จนปัจจุบันได้นำเข้าเครื่องจักร CNC หลากหลายยี่ห้อจากทั่วโลก และเป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อเวเล่จากไต้หวันแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย CNC คืออะไร ในสมัยก่อน เราต้องใช้แรงกายและมันสมอง ในการแกะสลักโลหะแท่งตันๆ ให้ออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าการกลึงนั่นเอง ซึ่งกว่าจะกลึงได้แต่ละชิ้น ยากก็ยาก เหนื่อยก็เหนื่อย CNC ก็คือเครื่องมือที่สามารถกลึงโลหะให้กลายเป็นรูปทรงต่างๆ ผ่านการสั่งงานโดยคอมพิวเตอร์ เพื่อทดแทนแรงงานคนนั่นเอง เครื่อง CNC ของโอนี้มีความสามารถเด็ดๆอยู่ สี่ เรื่องคือ กลึง กัด ตัด เจาะ เรามาดูกันว่าเครื่องแต่ละแบบทำงานกันอย่างไรบ้าง กลึง ด้วยเครื่องทาคามาส กัด ด้วยเครื่องเวเล่ ตัด ด้วยเครื่องบอดอ เจาะ ด้วยเครื่องฟานักโรโบดิล ตัวอย่างลูกค้าของเราอาทิไซโจเดนกิ หรือโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ทำงานแม่พิมพ์ได้ละเอียดมีคุณภาพทำให้ลูกค้าประทับใจมาก และเรายังมีจุดเด่นในการบริการอีก ห้า ข้อ ด้วยการการันตี service ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเกินเวลาให้ปรับชั่วโมงละ เจ็ดร้อย บาท เช็คเครื่องฟรีเป็นเวลา สี่ ปี มี Cutting Tool จำหน่ายครบจบในที่เดียว ได้สินค้าคุณภาพญี่ปุ่นราคาไต้หวัน จัด Business Matching ให้ลูกค้าเพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ เจ็บที่ใครมาไม่สำคัญ แต่จบที่เราโอนิเป็นพอ ขอให้โอนิเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณนะครับ